ทุกคนครับวันนี้ผมกับน้องโฟนมาออกหว่านแหกันนะครับ แล้วเราก็มาเจอท่อนี้นะครับ น้ำเยอะมากเลยนะครับ
เยอะเหมือนเดิม
ไปเดี๋ยวเราลองดูนะครับ ว่าจะมีปลาหรือเปล่านะครับ เพราะเราไม่ได้ออกกันมานานมาก
นะทุกคน
เพราะว่า
นี่ยังมีรอยน้ำลดไปแค่นิดเดียวเอง
ใช่แล้วน้ำมันยังไม่ค่อยลดนะครับ
ลดไปแค่นิดเดียวมันลดน้อยเกินอ่ะ
อันนี้ ใช่
อุ้ยมันมีปลาขึ้น
อ๋อมีชนนะครับมีชนมีชนมีชน แม่อยากกินปลาเห็ดนะครับทุกคน แม่บอกมึงไปหาปลาทำปลาเห็ดเถอะ ไม่ได้กินนานละ อุ้ย เสียงปลากระโดดข้างในท่อ เห็นปะนั่น ได้ยินปะ
เมื่อกี้ได้ยินทีแรกคิดว่าเอ๊ะเสียงเหมือนขันเลยอะ
น่ะ ต้องสาวๆนะครับตรงนี้เพราะว่าค่อยๆไม่ใช่สาวๆต้องค่อยๆสาวเพราะว่าตรงนี้มัน
เยอะนะ ต้องสาว
ที่มันตรงไงปลามันจะไม่เข้าเผาไง แต่มันมีชนนะตอนผมว่านมาทีแรกอ่ะ
น่าอีแล้ว
อุ้ยทุกคน
ปลา
อุ้ยได้หลายตัวอยู่ได้หลายตัวอยู่ไปดูข้างบนนะครับพอทำไปเฮ็ด
วิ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  วิปลากระมัง
เพียนพอเพียนครับ
เอาตะเพียน
หาปลาทำไปเฮ็ดหน่อยลุง
ไม่ใช่กระมังแต่เป็นตะเพียน้
นี่ โอ ตะเพียน แล้วก็ปลาอะไรอ่ะปลาสร้อยเหรอ
ปลาสร้อยปลาสร้อย
ไป เดี๋ยวเราจะเอาหมดวันนี้ เราจะเอาไปสับทำปลาเฮ็ด
สับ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  โยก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 
นี่เหรอถุงใส่ปลาน้องโฟน
นี่
พูดถึงอะถ้าเราได้ตะเพียนอย่างนี้ประมาณ 3-4 ตัวพอเลย
พอกิน
ใช่พอเลย
เดี๋ยวจะเอาปลาเราจะต้องเอาปลาสร้อยไปทำด้วยปะเนี่ย
ฮะ
ปลาสร้อยต้องเอาไปทำด้วยปะเนี่ยพ่อ
อ๋อเอา
วันนี้คุณพ่อลืมเอาหมวกมา
เย็นแล้วไม่เป็นไรละ
อะไรนะ
เย็นแล้วไม่เป็นไร ที่เราได้ยิน ขึ้นในท่อจุบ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 อ่ะ ใช่
อะไร
ปลาตะเพียนกระโดด มันตื่นเราไงอันนี้ปลาตะกาก นี่ทุกคนอันนี้จะเป็นปลาตะกากนะครับ
หางดำ
หางดำแล้วก็ตัวแบบนี้ออกยาวๆหน่อยคล้ายๆตะโกกแต่เป็นตะกาก
หางมันจะดำๆน้ำเงินน้ำเงิน
ปลาแบบนี้เหม็นอย่าไปกินทิ้ง หัวเหม็นแล้วก็ก้างเยอะ นี่ก็เท่านี้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย